เพิ่งหันเพิ่นก็ได้อันสามตัว
เออ
เออ
ถือทั้งสามเลยบ่
เออช่วงวังผ่านมานี่
812นั่นแหละแม่ โอ
เออ
อ้าโตคือ
้
เพิ่นมาบอกผู้ใด
พลาดแท้น้อบาด
ก็บ่ซื้อว่าซั่นรถบ่ซื้อเอาว่าซั่น
อืม
ดังว่าซั่นติ
อืม
เลขเด็ดเด้แม่นบ่แม่
เออเพิ่นได้เลขเด็ดมาให้หั่นล่ะ
อืม
แม่บ่ได้ดิแม่บ่ได้เฮ็ดหยังเพราะว่าแม่บ่สำบายนั่น
แม่เป็นหยัง
ถ้าก็บ่ฝันว่าหยังเป็นมัน
เป็นหยังแมวเป็น
ตกมาช่วงนี้มีแต่เป็นเมื่อยก็เบิ่งสังขารโลดอันนี้ว่าแม่ลูกได้ซื่อเด้นี่ มีแต่เมื่อยแต่เพลีย
คือ เลขเนี่ยแม่ไปเอามาจากไหนกับพระเหรอครับผม
เออ มาจากพระ
โอ้
บ่เห็นโดนเนาะแม่ปันบ่ค่อยสำบายติ
อืม เออเป็นบ่สำบายไหมล่ะ เป็นบ่มีแรง
อืม
เลยบ่ได้จังว่าบ่กล้าเข้ามาหาเห็น
ตัว อืม เป็น
แม่ปันบ่ค่อยสบายเดี๋ยวนี้ไข้แล้วบ่แม่
เดี๋ยวนี้ไข้ขึ้นจักหน่อย
โอ้สุขภาพแข็งแรง
อืม
อืม
เด้อบาดนี้
ไข้ขึ้นจักน้อยๆนี่ล่ะจักหน่อย
จากน้อย
<laughs> คือหน่อยแท้
ๆเออ
มันบ่ได้ทันได้ปานใดแม่ล่ะย่างก็บ่ทันได้แข็งแรงเพิ่นย่างมาแต่เรือนมานี่
ติ
ก็คอยมาย่างบ่ฟ้าวได้ไวๆคือเก่าเด้บัดนี้
อืม
เฮ็ดหยังนำลูกก็บ่เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้มีแต่มาอั่น เลาะผักให้เขาซื่อๆกับปิดขวดบักพริกให้เขาซื่อๆเฮ็ดซอย
อืม
ลูกไปจั่งซั้นล่ะลูกโตนมัน
ปานนั้นก็บ่ได้เลขเด็ดนำเขาอยู่
เลยนอน นอนก็หลับๆตื่นๆบ่ได้ฝันอีหยัง
บ่
เลยบ่ได้สนใจอันใดเอาโลดอันเลขอันนี้อันเพิ่นมายามแม่เพิ่นได้มาให้
อืม
อืม
เพราะว่าอั่น เพิ่นว่าเลขเพิ่นน่ะมันเข้าเรื่อยเพิ่นมาหาแม่หั่นน่ะบางสองสามมื้อนี่เพิ่นมาหั่นน่ะ
อืม โอ้เพิ่นมาเยี่ยมเพิ่นมายามเพิ่นได้เว้าอันเลขดังสู่ฟังเข้าตลอดเลยบ่แม่
เออ เลขเพิ่นเฮ็ดเลขเพิ่นได้หั่นล่ะ
อืม
อืมเพิ่นว่ามันเข้าดีว่าซั่น อันโทรมายามใดก็บ่รับจักเที่ย
เออ
อันแบบที่ว่า มันบ่มีชื่อเพิ่นน่ะนะมีแต่เลขโทรชื่อแม่บ่อยากรับจังซี้นะคันชื่อเพิ่นขึ้นมองกล้องขึ้นมาคือ
โอ้แม่บ่ได้เมมเบอร์ไว้อืม
สิได้รับอยู่เออ
เขาได้มาหาเลยบ่รับจักเที่ย
เพิ่นเลยมา เพิ่นหันเพิ่นก็ได้อันสามตัว
เออ
เออ
ถือทั้งสามเลยบ่
เออช่วงวังผ่านมานี่
812นั่นแหละแม่
อ้
โอ
เออ
าโตคือ
้
เพิ่นมาบอกผู้ใด
พลาดแท้น้อบาด
ก็บ่ซื้อว่าซั่นรถ
อืม
อืม
บ่ซื้อเอาว่าซั่นเพิ่นเลยตัดสินใจ ให้อัน สังกะรีไปซื้อให้ <laughs> เลยได้
โอ้812
เออ
เป็นสูตรคำนวณหรือว่าความฝันครับแม่ครับ
เพิ่นมีแต่ฝัน
ฝันเหรอครับ
เออเพิ่นมาคำนวณเพิ่นคำนวณเป็นดอกเพิ่นฝันเอา
ฝันเอา
อืม
อืม
บัดนี้แฮ่งเป็นตัวคือเก่า
เออ
อืม
เพิ่นว่าเป็นตัวลอยมาจังซี่ล่ะแดงจึ่งครึ่งยายเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นเฒ่าเด้เพิ่นเป็นผู้เฒ่ารุ่นเพิ่นเป็นหมู่เดียวกันกับพระเยซูแม่ล่ะ
ครับ
เพิ่นได้จักปีค่ะ
เอ้ารุ่นเดียวกับพระเยซูเฮียนเฮาแหม่เห็นบ่
อืม
แต่70กว่าแล้วเนาะ
โอ้
อืม
70กว่าแล้วเพิ่นเป็นหมู่เดียวกันเพิ่นได้นำมายาม
อืม
สันดอก เพิ่นว่าลอยมาจักสิแม่นบ่แม่นน่ะเนาะก็เพิ่นฝันเนาะเพราะว่าเพิ่น
ครับ
อืม
ก็เคยถือเคยได้ตลอดหั่นนะได้เรื่อยเว้นเรื่อยจังซี่น่ะบ่
อืม
โอ้
แม่นว่าสิถือทุกงวดทุกงวดดอกเว้นอยู่ว่าซั่น
อืม
เว้นทีละงวดละใดแล้วก็ถือว่าซั่นว่า
ครับ
ถูกสองสามงวดก็จังเว้นเที่ยงสิบ่
เออเพิ่นน่ะบ่ได้ดังดอกเพิ่นบ่ได้บอกเลขคนบ่มีจังซี่ไปหาเพิ่นจักเที่ย
มันอยู่ไกลบ่ล่ะแม่
อยู่พุ่นอยู่โซ่พุ่นน่ะ
โอ
โอ้้
ยเอาน้ำแม่ปันดอกสัน
อำเภอโซ่พิสัย
<laughs> เพิ่นให้ตัวใดมาล่ะแม่งวดนี้
เพิ่นว่า679เพิ่นนะ
โอ้679
เออคือเอาเลขอีหยังเนาะ679มันงามบ่เนาะแม่
679
ต่อยเบิ่งเด้อเพิ่นว่าซิมๆเบิ่งแน่ว่าซั่น
ซิมเบิ่งแหน่
เอ้า
อืม
มันบ่แน่เด้เนาะอยู่ๆเพิ่นมาบอกเลขเขาเฮียนเนาะ
ครับ
อืม
บ่แน่บ่นอนเด้
โอ้
เพิ่นตั้งใจมาบอกเลย
คือ มาบอกแม่ปันถึงบ้านเลยแหละครับผม
เอ้าก็มาอยู่เฮียนยามมื้อแลงเพิ่นจังเมีย
โอ
เพิ่นมายามเช้าแต่เช้ามากินข้าวพี่
้
เพิ่นมาแลงเพิ่นจังกลับเนาะ
เป็นพระใช่ไหมครับ
อัน เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้เป็นพระดอกเพิ่นสึกแล้ว
อ๋อ ออกศึกแล้ว
เพิ่นสึกวังอัน ก่อนสิเข้าพรรษานั่นล่ะ
อ๋อ
เพิ่นสึกก่อนสิเข้าพรรษาเพราะว่าลูกเพิ่นบ่มีผู้เฝ้าบ้านเฝ้าเรือนให้เพิ่นเขา
ครับ
อืม
ไปทำมาหากินหมด ลูกเมียเพิ่นก็บ่มีจังซี่นะ
อืม
อื
ลูกเมียเพิ่นตายเพิ่น
ม
ผู้ชายบ่คะนี่
เป็นผู้ชายเพิ่นเป็นจารย์เพิ่นเป็นจารย์มาตั้ง
โอ้
แต่สมัยเพิ่นเป็นหนุ่ม
เพิ่นบวชมาก่อน
ครับ
เพิ่นบวชมาก่อนแล้วเพิ่นพ่อใหญ่จารย์นักค่ะไปหาเพิ่นก็มาหาพ่อใหญ่จารย์นักโลดอยู่บ้านสำหนอง
เฉพาะเพิ่นแม่น
อืม
อะทางเข้าบ้านเลย
ครับ
เพิ่นให้679เลยงวดนี้หางเดียว
เออเพิ่นให้ 679ว่าซั่นลองๆเบิ่งเด้อซั่นนะเพิ่นว่าให้มันืเข้ามาทุกงวดอยู่ดอกว่าซั่น
อ ม เข้าทุกงวดเลย
งวด งวดที่แล้ว812
เออ
โอ้
คักๆอยู่เด้เนาะ
อันเพิ่นว่าเพิ่นโทรหาแม่อยู่อยากให้แม่ซื้อแม่บ่รับเพิ่นจักเที่ย
อ่า
อืม
คนบ่สำบายเนาะมันก็บ่ได้สนใจอีหยังแล้ว
<laughs>
ค่ะ
ถ้างั้นเบอร์โทรเพิ่นขึ้นมาจังซี่มันก็แม่นบ่มีชื่อเพิ่นจังซี่น่ะ
ครับ
ถ้าลูกสั่งไว้ถ้าเบอร์โทรบ่มีชื่อแม่บ่รู้จักน่ะบ่ต้องรับเขาว่าเนาะ
อืมเอาเบอร์แปลกโทรมาไม่ได้เลยด้วยนี่
อันเบอร์แปลกๆโทรมาคือบ่รับ
โอ้แม่บ่รับเลยฉัน
โอ
ซั่นดอก
โช้คดีนะยังมีซื้ออยู่เบิกทรัพย์นี่
ครับแม่ยังรับอยู่
เออ แต่ว่าเลขในใจแม่คิดมากกัน27น่ะกับ07น่ะมันมีตัวมักบ่โบ
ฮะ
มีคือของเพิ่นบ่
อ๋อมีอยู่เด้
เลขในใจแม่ก็มี
เลขในใจแม่07 กับ27นี่
ล่ะ อืม ในใจนี่เอามาจั่งใดฝันบ่
คือมักซื่อๆดอก
07กับอะไรนะแม่
07กับ27เลขในใจแม่
07 กับ 27
แม่บ่ได้แม่บ่สนใจกับโทรศัพท์เด้นี่แม่สิฟังแต่ธรรมะอย่างเดียวแม่จิตใจบ่งามแล้วก็เลยเบิ่งแต่ธรรมะว่าเจ้าของบ่สำบาย
เออ เออ ครับ
ก็เลยเบิ่งแต่ธรรมะ ฟังธรรมะซื่อๆ
อืม ฝนก็ตกนะแม่เนาะวันนี้ ครับ คือเลขมักของแม่คือ
อันนี้แหละเลขมากของแม่
ตัวใดก็แม่27
07กับ27อันเลขในใจคิดมักซื่อๆดอกล่ะ
07
07กับ27เหรอครับแม่
แต่ว่ายังบ่ได้ซื้อจักเที่ยดอกคิดมักไว้ซื่อๆ
อืมส่วน679นี่คือเลขเขามาให้
679 คือเลขเขาเพิ่นเอาให้
ครับ
เพิ่นฝันได้เพิ่นฝันได้เป็นโตมันลอยมาเพิ่นว่าจังซี่
โอ้
แม่บ่ได้บอกใครจักเที่ยได้ล่ะลูกเต้าก็บ่ได้เว้าสู่ฟังดอก
ครับ
เว้าแล้ว
อืม
บ่ได้เว้าสู่ฟังแม่ก็อยู่จังซี่แหล้ว
จ้ามื้อนี้
ยามมื้อเช้าเขาไปตะเลิกตะดื่นนะมันบ่ได้คุยกัน
โอ้ มื้อนี้ก็มายามว่าสิมา
เขาบ่ได้คุยกันจังซี่ยังบ่เลี้ยงกัน
หลายมื้อละ
บางมื้อเขาก็มาแต่เว้นบางมื้อเขาก็มา
ครับผม
ลูกก็
แม่นอนแล้วเขาจังมาบางมื้อหั่นน่ะ มันก็เลย
มาฝากแล้วบ่ได้ซื้อหยังมาฝากเอานี่เอาไว้อัน
ก็เลยบ่ได้คุยกันเอ้า
ไว้ซื้ออัน นมซื้อหยังบำรุงเจ้าของเด้อแม่เด้อ
ครับไว้บำรุงเจ้าของครับแม่ครับ
จ้าเอา
ลาก็เบิ่งแม่โลดจอยลงผักบ่กินหยังบ่ได้
จ้า เออบ่ต้องซื้อดอกเลขหั่น
อันบ่แม่บ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อโดนแล้วล่ะลูกเว้าซื่อๆจังซี่ล่ะ
ยามบ่ถือมันสิสุด
ซื้อโดนแล้วแต่ว่ามักสิมันก็ถืออยู่เด้ล่ะสิบ่งวดนั้นแม่มัก67นั่นน่ะ
แม่นบ่ เออมัก
เพิ่นให้มาเนาะพระอาจารย์ให้มาแม่ไปปฏิบัติธรรมนำเพิ่นช่วงเลขออก67น่ะ
จ้า จ้า
อืม
เพิ่นว่า โยมแม่เอ้ย เพิ่นฝันได้
ครับ
อันลองเบิ่งได้เด้อเพิ่นนะ767เพิ่นว่านั่นมันบ่หลายตัวดอกหาแท้อันได้กินได้ทานได้เฮ็ดได้สร้างนำเพิ่นเพิ่นนะ
เจ็ด ครับ
หลวงพ่อเพิ่นบอกพูนอยู่อัน เป็นแม่เมียบ้านเนาะ
ครับผม
บ่บ้านซ้ำน้องนี่บ้านที่ ทางไสบ้านพี่
อืม
ฉันบอก เพิ่นบอกตัวเดียวโคโล
มา
เมียยังไปซื้อเด้
โอ
อืม บ้อกมั่วเอาเนาะแม่เนาะ
อัน ซุ่มเขาเจ้าก็ถือขึ้นแล้วแม่บ่ซื้อนำเพิ่นเด้อล่ะก็จังซั่นล่ะค่ะแม่น
อืม
อืม
โตมางวดนั้นแม่โตก็สิได้ไปแพร่ให้หมู่ถืออยู่
โอ้
<laughs> เอา
เสียดายเนาะ
งวดนี้ย้ำตัวไหนครับแม่ครับ
ที่แม่มักกับเลขที่แม่มักกับ07กับ27หั่นล่ะ
โอ
อันนี้แม่ก็มักนำอยู่ว่าเพราะว่าแม่มัก
้
อืม
เลขมันติดเจ็ด
ตัวไหนครับแม่
อัน79นี่เพราะว่า
679นี่เหรอครับแม่
อืม
679นี่
โอ
ว่า
คือเพิ่น
้
ก็คือมักอยู่ดอกเพราะว่ามันเคยเข้า
เคย
ครับ
เข้า ซึ่งเพิ่นเคยบวชมาเนาะ
เพิ่นบวชมา
เพิ่นสิเคยเอาเลขที่เนาะแม่
ถ้าเพิ่นเป็นหนุ่มเป็นบ่าวเพิ่นบวชจนว่าเพิ่นได้เป็นจารย์เพิ่นก็จังสึกมาเอาเมียเมียเพิ่นก็เลยมาตายตั้งแต่
อืม
ลูกเพิ่นน้อยๆ2คนเพิ่นก็บ่เอาเมียอีกจักเที่ย
อ
อืมื
ม
แต่ว่าบอกเลขแม่น
อืม
ค่ะมื้อนี้แม่ปันเป็นสื่อกลางให้เด้อค่ะ
เออคันอยากไปอยากได้เลขน้ำมันกระทุ่มพ่อไปโรงพยาบาลจำนองอ่ะถามว่าบ้านพ่อใหญ่จันนักอยู่วางไหนว่าทันโลด เขาไปนี้มันจะเป็นรักบ้าน
โอ้ย
รักบ้าน
มาหาแม่ดีกว่าครับมันไกลแม่
ไกลแม่
แม่สิสื่อสารเอา
ให้แม่สื่อสารดีกว่า
แม่สื่อสารให้ดีกว่า
แม่ไม่ได้เอาเบอร์โทรน้ำเพิ่นไว้สำเร็จ
เดี๋ยวเพื่อนไม่จะไม่มาหาแม่อีกบ่
อุ้ยกะจักแล้วเนาะมาไม่สิมายังดูแท้
โอ้
เพิ่นมาเช่นนึงแล้วเพิ่นก็บ่ได้มาอีก
อ้าวถือว่างวดนี้โชคดีเนาะได้
ก็ถือว่าโชคดี
ครับ
เลขรับทั้งอัน
เท่านั้น อ่า
หยังเกาะ บ้านจังหวัดหยังหนองคายบ่
หนองคาย
อันทั้งโซ่พุ่นน่ะ
ทั้งโซ่พิสัยบุญเพิ่นเอามาแบ่ง
ครับ
เอ
ปันให้แม่ปันเอาฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเป็นแนวทางจากคุณแม่ปัน
อให้ลำ รวย อืม
ครับผม
ค่ะว่าสำบายไงเศร้าไว้เด้
เออให้เศร้าเนี่ยล่ะเอ้ยลูกพาไปฉีดยาที่นึงแล้วล่ะ
อ ค่ะ
อืม
เขาพาไปฉีดยา
ครับ
กำลังว่าสีไข้ๆขึ้นมาจักหน่อย
ตัวเลขของคุณแม่ก็มี679นะครับผมแล้วก็0727นะครับ
อืม
ใช่ไหมครับแม่
เออ
ที่แม่ชอบเป็นพิเศษคือตัวไหนครับผม
อัน27นั่นล่ะ
27
อืม
เป็นจังไหนจังมัก 27แม่
เน้นพิเศษ อืม
แม่บ่ได้ฝันนี่แล้วแม่คิดซื่อๆนี่แหละ
27กับอีหยัง
กับ07หั่นน่ะเลขขึ้นมักซื่อๆดอก
เอาบัดเลขอาจารย์ให้มา679นี่บ่มักบ่
มัก แต่ว่าอันนั้นว่ามันเป็นเลขส่วนตัวอันนี้เป็นเลขเพิ่น
อ๋อมีเลขส่วนตัว
อื ม
เอออัน
กับเลขอาจารย์ดัง
แฮงบ่ทันได้บอกลูกจักคนบ่ได้บอกเขา
เอ้ยได้ก่อนมาดีใจแท้
มันบ่มีเวลาคุยกับเขาแล้วนั่นดอกเลยบ่ได้บอกเขา
โอ้ ครับ
679เนาะเลขอาจารย์ดังมาตั้ง
ก็เป็นแนวทาง
ไปนั่นน่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับผมเป็นแนวทางของแม่ปันนะครับผม
มันก็หัวขวนอยู่ ขึ้นเบิ่ง
นะฮะ
เบิ่งตลอดเด้อเลข
เลขที่เขาส่งมาให้ก็คือ 679นะครับผมแล้วก็ส่วน07 27นี่เป็นเลขชอบของคุณแม่นะครับผม เอายังไงก็
เดี๋ยว
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมงวดที่แล้ว812 นะครับ FC ครับผม
แม่สิอันนั้นดอกแม่สิติดต่อให้ดอก น้องชายแม่กับเฮียนอยู่ติดกันกับเราเนาะ
งวดนี้ 679นะฮะ
ไปสิบอกกัน
ครับกลับไปกลับมาเนาะ FC เนาะเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
น้องไผ่น้องชายน่ะไปถามมาให้ พอดีมันไปจานให้ นี่แม่เห็นกัน เนี่ยเราใกล้กัน